Money Affirmation เพียงพูดตามนี้วันละ 5 นาที คุณจะสามารถดึงดูดเงินที่คุณต้องการได้แน่นอนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout วันนี้อยากชวนทุกคนนะคะมาพูด Money Affirmation เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถดึงดูดเงินที่คุณต้องการ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ หาที่สบายๆนะ แล้วอยากให้คุณเนี่ยพูดตามที่ครูมะปรางพูดนะคะ2ครั้ง หรือถ้าคุณไม่สะดวกสามารถพูดในใจได้เลยนะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ ฉันดึงดูดเงินในทุกที่ที่ฉันไป ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันได้รับโอกาสที่ดีทางด้านการงานและการเงินเสมอ เงินไหลเข้ามาหาฉันอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นคนที่สำเร็จทางด้านการเงิน เงินรักฉันและฉันก็รักเงิน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ มีแต่ความมั่งคั่ง ใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรู้สึกเติมเต็ม โดยเฉพาะทางเรื่องของการเงิน เงินทุกบาทที่ฉันใช้จ่ายออกไป ฉันได้รับคืนกลับมา 10 เท่าร้อยเท่าเสมอ ฉันมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่ฉันต้องการ ฉันอยู่ในจุดที่มีอิสรภาพทางการเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันมีความโชคดีในด้านของการงานและการเงินเสมอ ฉันได้รับเงินก้อนในแบบที่ฉันไม่คาดคิด ฉันใช้ชีวิตด้วยความสะดวกสบาย มีแต่ความรู้สึกดีๆ ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ขอให้ทุกคนนะคะลองพูดประโยคเหล่านี้นะ ทุกๆวันตอนเช้าหลังที่คุณตื่นขึ้นมานะคะ แล้วลองดูผลลัพธ์ที่น่ามหัศจรรย์สิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หากคุณฝึกพูด Money Affirmation เหล่านี้ทุกวัน เพื่อให้คุณเนี่ยรู้สึกดีกับการเงินมากยิ่งขึ้น และพลังแห่งคำพูดนี้แหละค่ะจะสามารถพลิกชีวิตของคุณได้ เพราะพลังในการสร้างอย่างตัวคุณ วันนี้ครูปังเพอร์เซลขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี สวัสดีค่ะ